สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมหนุ่มโคราชก็มาพูดกันประเด็นเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนๆขณะนี้นะครับ เรื่องหมู่บ้านหนองจาน ที่นายก อนุทินชาญวีรกุลนะครับ ต้องการที่จะ เอ่อ ตอนแรกมีเป้าหมายว่าจะดำเนินการนะครับ ยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ทางผู้ว่าจังหวัดสระแก้วก็บอกมาอย่างนั้น ก็พูดออกมาอย่างนั้นชัดเจนนะครับ แล้ววันนี้นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับกับพลิกกับเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง บอกว่าก็น่าจะไม่ใช่นะครับ เพราะเราต้องเห็นแก่มนุษยธรรม จะไปได้หรือบ้านชาวบ้านของชาวกัมพูชาที่มาลุกล้ำพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยมันดูจะไร้มนุษยธรรม ไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางหามาตรการในการคุยกันต้องไปดูทางด้านกฎหมายอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้มันรอบคอบแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เออผมต้องถามนายอนุทินชาญวีรกุลก่อนนะครับ ผู้ที่ลักลอบเข้ามาในพื้นดินไทยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะคืบหนึ่งสองคืบก็แล้วแต่ แต่ได้ชื่อว่าเข้ามาสู่ดินแดนไทยเนี่ย ถ้าไม่มีการเข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็ถือว่าผิดกฎหมายก็ถูกจับขังคุกถูกไหมครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องนี้อยู่แล้วครับ ทุกคนก็โดน ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาไม่ว่าใครก็แล้วแต่ นี่คือหลักการ หลักการที่สองคือหมู่บ้านหนองจานมันเป็นพื้นที่ที่เราให้เขาหลบภัย และเขาก็ควรจะกลับไปในดินแดนของเขา ประเทศกัมพูชาก็กว้างใหญ่ไพศาลครับ มันไม่ได้หมายความว่ามันมีเฉพาะพื้นที่แค่บ้านหนองจานมันมีพื้นที่อื่น คุณก็คุณก็ขยับเข้าไปในพื้นที่ของคุณก็แค่นั้นเองครับ มันจะไปยากอะไรครับ มันอยู่ที่ผู้นำประเทศตัดสินใจไม่ใช่เราตัดสินใจครับ ผู้นำของประเทศกัมพูชาจะตัดสินใจยังไงเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราครับ เพราะไม่ใช่ดินแดนไม่ได้แผ่นดินเรา ไอการที่เราจะไปเห็นใจเขาเนี่ย คุณลองคิดดูภูทับเบิก หรือหลาย ๆ พื้นที่ที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ไล่ล่าเอ่อไล่ ทุบได้ พังบ้าน พังรีสอร์ทพังอะไรก็แล้ว แต่ที่ไปลุกล้ำ พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าหรือพื้นที่อะไรก็แล้วแต่กระทำกับชาวบ้านกับกระทำกับคนไทยนี่อย่างเด็ดขาด แต่พอเวลากัมพูชาซึ่งไม่ใช่คนในชาติไม่ได้มาพัฒนาประเทศชาติไม่ได้มาช่วยอะไรเลยแล้วเราเลยกลับไปเห็นใจเขาอย่างนั้นเหรอมันถูกต้องไหมล่ะอนุทินชาญวีรกุล เรื่องนี้คือคุณต้องคิดก่อนนะว่า ตกลงแล้วคุณเป็นคนไทยไหม ตกลงแล้วคุณเป็นนายกที่เห็นใจคนไทยหรือเห็นใจ ชาวกัมพูชา และมันเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องไปเกรงใจ หนึ่งแน่นอนครับ กัมพูชาเป็นคนยิงนะครับ ใช้ ปืนใหญ่ยิงเข้ามา ทำให้ประชาชนเราเสียชีวิต และจงใจที่จะยิงมาเพื่อก่อวอร์ด จนเกิดการรบพุ่งกันถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าคนไทยเสียชีวิตนะครับสิบกว่าศพ ทหารเสียชีวิตอีก ทหารอีกนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก นายถูกกับระเบิด ตอนนี้รวมแล้วประมาณ แปด นายถูกกับระเบิดขาขาด คุณไม่เห็นใจเขาบ้างเลยเหรอครับนั่นคือเขาไปปกป้องอธิปไตยนะ แต่คุณกลับบอกว่ามาเห็นใจเห็นใจชาวบ้าน เห็นใจชาวบ้านเขาไม่ใช่คนไทยอะครับคนไทยอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยที่ไม่สามารถประกอบสัมมาอาชีพได้ถูกกัมพูชายึดไป พื้นที่นั้นมันก็เป็นพื้นที่ของไทยเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน แล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงครับชาวบ้านช่างหัวมันคนไทยช่างหัวมันกูจะสงสารชาวกัมพูชานี่ผมเริ่มคิดแล้วนะว่าตกลงไอ้ทฤษฎีสมคบคิดนี่มันเป็นจริงแล้วใช่ไหม มันชัดเจนแล้วใช่ไหม สรุปแล้วคุณฟังคำสั่งวุ้นเส้นคุณเกรงใจวุ้นเส้นมากกว่าเกรงใจคนไทยใช่ไหม เอาง่ายๆเอาความรู้สึกของวุ้นเส้นอย่างเดียว คือเกรงใจวุ้นเส้นว่างั้นเถอะจะคงพื้นที่หนองจานไอ้พื้นที่หนองจานมันมีปัญหาอะไรผมถามหน่อย มันมีผลประโยชน์อะไรอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าแม่ทัพคนไหนเข้ามานี่ก็คือสยบยอมหมดเลยมันเป็นอะไรครับ ทั้งๆที่พื้นที่นั้นเน่ยเป็นพื้นที่ที่เราให้เขาหลบภัย แต่วันนี้กลับกลายมาเป็นว่าเขาอะเนรคุณเราเนรคุณนะต้องใช้คำว่าเนรคุณนะ มายึดดินแดนของเราไป เราช่วยให้เขารอดชีวิตให้ข้าวให้น้ำ ให้โรงพยาบาลรักษาสารพัดทุกอย่างแต่สุดท้าย เขากลับสิ่งที่เราทำดีกับเขาเขาอะไรครับเขายึดพื้นที่เราแบบหน้าด้านๆบอกว่าอ้างมาอยู่อยู่มาสามสิบปีแล้ว พื้นที่ตรงนี้เป็นของเขาแล้วมันเป็นอย่างนั้นเหรอครับนายอนุทินจะบอกว่าเฮ้ยเราสงสารเขาเอาแล้วคนไทยอ่ะไม่มีที่ทำกินอ่ะ คนไทยที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐของไทยกระทำอ่ะ บุกไปพังเนี่ยทหารนี่แหละตอนไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามันรัฐประหารนี่เห็นไหมนะ ใช้อภิสิทธิ์ไปรื้อบ้านเขาทำเป็นกลางทำเป็นพูดดีรู้สึกว่าไอ้นั่นมันจะยศอะไรพันตรีหรือพันโทนี่แหละนะครับที่เขาไปที่ภูทับเบิกอ่ะหรือให้หมดไม่สนใจ กลางแหมอำนาจใหญ่โตเหลือเกินแต่วันนี้หงอยเป็นหมาเหงา หงอยเป็นหมาเหงากันหมด ไหนกองทัพคนไหนครับที่ว่าเก่งๆไหนเอามาสิ ไหนพื้นที่หนองจานเนี่ยตกลงมันยังไง เมื่อเขาไม่ยอมออกแล้วคุณจะต้องทำยังไงครับ คุณก็ต้องขับไล่ วันนี้เนี่ยพื้นที่ของไทยเนี่ยที่คุณแบบพร่ำบอกกันแบบตอแหลดอกทองกันเหลือเกินคือ โอ้เราเสียหนึ่งตารางเซนติเมตรก็ไม่ได้หนึ่งตารางเมตรเราไม่ยอมเสียเด็ดขาด แต่วันนี้เสียไปกี่ไร่อะ เสียไปเป็นพันไร่ สุดท้ายแม่งก็ตอแหลกันไงทำเป็นปากดีปากเก่งกับคนไทยนี่แม่งปากเก่งเหลือเกินครับกับกัมพูชานี่หงอยเป็นหมาเหงากันหมดมันคืออะไรอ่ะ นี่ผมต้องคิดว่านั่นคือผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะเพราะว่าถ้าเป็นสัญชาตญาณของคนไทยมันก็ต้องรักแผ่นดินไว้ก่อนถูกไหมครับ คุณจะเป็นใครผมไม่สนน่ะแต่นี่มันแผ่นดินไทยคนไทยยังต้องการพื้นที่ทำกินอีกเยอะแยะมากมายครับแล้วทำไมจะต้องยอมเสียไปเปล่าๆล่ะทำไมจะต้องยอมให้เขาอยู่ล่ะครับคุณจะลอมชอมเขาด้วยเหตุผลอะไร ประชาชนเขาจะเป็นยังไงผมไม่รู้มันอยู่ที่ผู้นำของเขาก็ให้ผู้นำของเขาจัดการสิครับ ให้ผู้นำเขามาเจรจาไม่ใช่คุณไปลอมชอมแล้วคุณเจรจาหรือยัง คุณไม่จำเป็นต้องไปเจรจากับเขาเลยครับผลักดันอย่างเดียวให้ทางนั้นเขาไปเคลียร์กันเองก็คือจบ กัมพูชาไปเคลียร์กันเองเฮ้ยพื้นที่มันพื้นที่ของฉันนะเว้ยคนไทยยังต้องการที่ทำกินอีกเยอะแยะมากมาย พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านถูกลุกล้ำมากี่ปีสามสิบปีจะไปใช้พื้นที่ตัวเองก็ใช้ไม่ได้ สุดท้ายทหารดูแลตรงนั้นก็ยกให้เขาไปให้เขาทำมาหากินไป สุดท้ายคนไทยถูกจับในพื้นที่ของคนไทยเองมันบ้าไหมล่ะมันปัญญาอ่อนไหมล่ะ อนุทินยังจะบอกว่าเออนี่คือเราต้องมีมนุษยธรรมมนุษยธรรมอะไรล่ะก็ในเมื่อประเทศกัมพูชาก็เป็นประเทศแล้วไง คุณก็มีแผ่นดินของคุณคุณก็ไปอยู่ในแผ่นดินของคุณสินี่มันเป็นแผ่นดินในส่วนของคนไทยคุณจะปลูกคุณจะทำหาอะไรผมไม่รู้ผมไม่สนผมสนอย่างเดียวว่า คือผมกรุณาต่อพวกคุณมานานแล้วบรรพบุรุษของพวกผมเนี่ย หรือแม้กระทั่งนะครับปู่ย่าตายายผมเนี่ย ก็ให้โอกาสคุณได้พักพิงแล้วไง ให้โอกาสคุณได้อยู่แล้วไง เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วคุณก็อยู่กันอย่างสบายไง แล้วแล้วยังไงครับวันนี้ คุณบอกว่าคุณจะมายึดพื้นที่ตรงนั้นนะทั้งทั้งที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันคือพื้นที่ที่ช่วยเหลือพวกคุณหนีตายมาจากเขมรแดงจากการลุกลามของต่างชาติ สุดท้ายคุณจะมาบอกว่าวันนี้ไม่ได้กูจะเอาพื้นที่ตรงนี้เหรอสำนึกบุญคุณมีมั้งไหม หน้าด้านหน้าทนกันขนาดนั้นเลยเหรอครับคนไทยอุตส่าห์ช่วย ช่วยไม่พอเสือกจะมายึดดินแดนอีกเหรอแล้วก็เสือกมีไอ้นายกเวนเวนแบบนี้เนี่ยที่บอกว่ามนุษยธรรมอีกเหรอ ไอ้คนเราถ้ามันมีมนุษยธรรมเนี่ยตัวมันต้องมีก่อนไม่ใช่เรามีครับตัวมันน่ะต้องมีก่อนต้องสำนึกก่อนว่าเฮ้ยนี่มันเป็นพื้นที่ของไทย กูคุ้มหัว ได้อยู่ได้ปลอดภัยมีชีวิตที่ปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้เพราะใครล่ะก็เพราะประเทศไทยไม่ใช่เหรอแล้วมึงยังจะมายึดเอาพื้นที่ของไทยไปอีกเหรอครับและไอ้นายกเฮงซวยแบบนี้เนี่ยมึงทำได้ยังไง มันไม่เกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรมมันเกี่ยวกับความรับผิดชอบชั่วดีของชาวกัมพูชาถ้าคนเรามันสำนึกในแผ่นดินที่ให้ข้าวให้น้ำมันกินเนี่ยมันจะไม่พูดอย่างนี้เลยนี่มันไม่สนไงกูจะยึดเอาไง ความเหี้ยของมันนี่ไงคุณยังจะมีความกรุณาต่อมันอีกเหรอมันบอกว่ามันอยู่มันจะไม่ย้ายออกไปไหนเพราะเป็นแผ่นดินของมันมันอยู่มานานมันต้องเป็นของมันทั้งทั้งที่มันเป็นแผ่นดินไทยแล้วถ้าเกิดคนไทยทำอย่างนี้กับกัมพูชาบ้างอะเข้าไปลุกล้ำอะ ชาวกัมพูชาทำไงครับยิงเลยจับติดคุกเลย เห็นไหมนายวีระสมความคิดกับพวกเจ็ดคนยังโดนในแผ่นดินไทยเลย แล้วมันบอกว่าเป็นพื้นที่ของมัน แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยบอกว่าไม่ได้เราจะดำเนินการเด็ดขาดไม่ได้เราต้องเห็นแก่มนุษยธรรมอย่างนั้นเหรอ แม่งปัญญาอ่อน คือต้องให้มันรู้สำนึกสิว่าเฮ้ยมึงจะมาอยู่ไม่ได้นะมึงจะกี่ครอบครัวก็แล้วแต่กูไม่รู้นี่มันเป็นดินแดนไทย กูไม่ให้เช่ากูจะต้องให้คนไทยอยู่เท่านั้น ก็มันเป็นพื้นที่ของคนไทยคนไทยยังต้องการพื้นที่ทำมาหากินอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ก็ขับดันออกไปสิครับกั้นรั้วกั้นอะไรให้เรียบร้อยผมถามมันมีปัญหาอะไรครับ ปัญหาคืออะไรครับมีผลประโยชน์เหรอ ผลประโยชน์คือไม่กล้าไล่จะเอาที่ตรงนั้นไว้เป็นที่อะไรครับที่พักของเหรอครับของหนีภาษีของเถื่อนเหรอครับ ที่หาแดกกันตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วล่ะตั้งแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งก็แดกกันมาตลอดนี่ไงทั้งพื้นที่ต่างๆยกให้เข้าไปสบายเส้นสายตะกูเองก็อาตั้งบ่อนในพื้นที่ไทยก็เสียแล้วเสียอีก แล้วก็ดอกทองดัดจริตกันมาบอกว่าเฮ้ยนี่ประเทศไทยเสียแม้แต่ตารางเมตรเดียวก็ไม่ได้สุดท้ายเป็นยังไงครับแม่งยกให้เขาเป็นเป็นกี่ไร่อ่ะเป็นพันไร่นู่น สุดท้ายคนไทยแม่งจับ แต่กัมพูชากูไม่จับกูปล่อย คาสิโนมึงมาตั้งเลยกูให้ตั้ง นี่หนักกว่าไปอีกผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่บอกว่าจะทำคาสิโนร่วมกันอ้าวกลายเป็นแบบนั้นอีก กลายไปเป็นแบบนั้นครับจะตั้งคาสิโนหาผลประโยชน์ร่วมกัน ดูความคิด คือมันอะไรกันเนี่ยนะครับวันนี้ถามว่าอะไรกันคุณไม่รู้สึกเจ็บแค้นกับทหารที่เสียชีวิตกับประชาชนที่เสียชีวิตถูกเขาก็ทำเลยเหรอครับ ไม่รู้สึกสงสารเขาเหรอครับที่เขาเอาชีวิตเขาเข้าแลกเนี่ยและประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องถูกยิงตายโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยเนี่ย สุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายคุณจะไปยอมเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มนุษยธรรมเราเกรงใจกัมพูชาเกรงใจทำไมกัมพูชามันยังไม่เกรงใจเราเลย มันมาบุกรุกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันเกรงใจเราไหมมันเคยลอมชอมกับเราไหมเคยอารุ่มอร่วยไหม หมู่บ้านหนองจันคุณต้องให้เขาไปเหรอ ต้องให้เขาอยู่อย่างนั้นแล้วคนไทยอ่ะมองตากันปิบๆอ้าวเวรกูเป็นคนไทยกูไม่มีสิทธิ์ในแผ่นดินของกูแต่ให้พวกเขาอยู่แล้วพวกเขามาทำประโยชน์อะไรกับแผ่นดินไทยมาเสียภาษีให้เราไหม มาหาประโยชน์อะไรให้กับประเทศไทยนอกจากมาหาผลประโยชน์ตามตะเข็บชายแดนอย่างเดียวบ้านหนองจานแม่งเป็นที่พื้นที่อะไรครับ ก็คนเขาก็พูดกันเต็มไปหมดว่ามันคือพื้นที่อิทธิพล ของกำนันลีกำนันลีคือเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นชาวกัมพูชามาได้เมียที่ไทย แล้วก็ครอบครองพื้นที่ตรงนั้นกว้านซื้อพื้นที่ตรงนั้นให้จีนเทา สุดท้ายเป็นไงเรื่องที่เกิดขึ้น ก็หาแดกกันเนี่ยแหละครับผมถามหน่อยถาม ถามทหารที่อยู่ในพื้นที่คุณไม่มีปัญญาจัดการเขาหรอวะ ในการจัดการเนี่ยไอ้ชาวกัมพูชาที่มีอยู่เนี่ยคือมันอ่อนด้อยขนาดนั้นเหรอมันปัญญาอ่อนกันได้ขนาดนั้นเหรอครับกองทัพไทยเนี่ย ไหนผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านจะว่ายังไงกับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของ แค่แม่ทัพภาคแล้วนะไม่ใช่แม่ทัพภาคที่หนึ่งนี่มันเป็นเรื่องของการเสียอธิปไตยแล้วนะ จะยังไงก็แล้วแต่ฝั่งโน้นทำสงคราม ก่อสงครามกับเราจนเกิดการปะทะกันมีการล้มเจ็บล้มตายกัน แต่สุดท้ายเป็นยังไงครับ เอาทางนั้นเสียชีวิตเยอะไม่เกี่ยวครับมึงจะเสียชีวิตกี่คนเรื่องของมึงครับไม่เกี่ยวกับกูครับของกูเสียชีวิตจากการกระเริ่มกระทำของมึงเอง แทนที่นายอนุทินชาญวีรกูลจะไปเรียกร้องว่าเฮ้ยกัมพูชาต้องรับผิดชอบวุ้นเส้นต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะ กับการเสียชีวิตของคนไทยคุณจะรับผิดชอบยังไงแล้วคนของคุณคุณไปรีบดำเนินการจัดการไปผมไม่เห็นว่านายอนุทินชาญวีรกูลจะบอกว่าเฮ้ยกัมพูชาคุณต้องมารับผิดชอบคนของคุณเอาคนของคุณออกไปจากแผ่นดินไทยนี่มันเป็นแผ่นดินไทย ไม่งั้นเราจะจับไม่งั้นเราจะดำเนินการอย่างเฉียบขาด ต้องออกไปภายในกี่วันนี่เขาให้เวลาวันที่สิบถ้าวันที่สิบไม่ดำเนินการอ้าว เป็นยังไงครับอนุทินบอกว่ายังไม่ขับไล่ ก็จะเจรจาพูดคุยจะเจรจาทำพระแสงหอกเทวดาอะไรวะ ประเทศไทยเสียอธิปไตยไปเนี่ย จากพวกเขา ที่เข้ามาลุกลานประเทศไทยคนเราเสียชีวิตขาดผลประโยชน์ขาดรายได้แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเนี่ยแม่งคืออะไรคำพูดแม่งสวยหรูเนี่ย กับไอ้เรื่องแค่นี้มึงยังจัดการไม่ได้มึงจะไปทำเรื่องใหญ่กว่านี้ได้ยังไงไอ้พื้นที่แค่เนี่ยบ้านหนองจานเนี่ย มึงยังเอาคืนมากันไม่ได้มันติดอะไรอ่ะ มันติดอะไรผลประโยชน์มันคาคออยู่เหรอ แดกกล้วยกันอยู่แล้วครับ มันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย ไอ้เรื่องง่ายๆแค่นี้มันจัดการได้ครับแสดงว่ามีผู้บัญชาการมีผู้บัญชาการมีแม่ทัพที่แม่งโคตรห่วย โคตรปัญญาอ่อน ไอ้เรื่องแค่นี้จัดการไม่ได้ไอ้เรื่องชาวบ้านแค่สามสิบครอบครัวที่มาลุกล้ำดินแดนไทยเรามีเอกสิทธิ์เต็มที่ของเราเพราะมันเป็นแผ่นดินไทย มีสิทธิ์ที่จะไล่ออกเขาจะทำยังไงมันเรื่องของเขาแล้วเขามาทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยไหม เอาถามหน่อยว่าเขามาทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยไหมไอ้ชาวบ้านพวกเนี้ย นอกจากมาหาประโยชน์จากคนไทยลักลอบขนของเถื่อนเข้ามาประเทศไทยมาขายในประเทศไทย ไทยก็ไม่ได้ภาษี ทหารก็ได้แดกกันได้ยัดหากันนี่ไงจากของเถื่อนมันถึงปกป้องกันอยู่นี่ไง ก็ถูกไหมล่ะอย่างที่ผมพูดเนี่ย ถามว่าไอ้ความเด็ดขาดอยู่ตรงไหน ประเทศไทยต้องยอมแม่งอย่างเดียวเหรอครับประเทศไทยทำอะไรไม่ได้ แต่เวลากับคนไทยนี่แม่งเก่งกันชิบหาย ทำทารุณกรรมกับคนไทยนี่ทำได้สารพัดสารเพ แต่ชาวกัมพูชาไม่ทำ มนุษยธรรมเหลือเกินครับมนุษยธรรมแม่งตอแหลกันชิบหายเลย สุดท้ายพวกมึงก็แบ่งผลประโยชน์กันไงอยากจะได้ผลประโยชน์กันไง ถึงคุ้มครองบ้านหนองจานเอาไว้ให้ชาวกัมพูชาอยู่ถ้าเป็นชาวไทยอยู่มันไม่ได้ มันไม่ได้ผลประโยชน์ถูกไหม และเงินมหาศาลจากตรงนั้นน่ะจากบ่อนคาสิโนเนี่ยที่มึงไปแอบเจรจากันว่าจะใช้ตรงนั้นน่ะเป็นที่ตั้งของคาสิโนจีนเทาที่มาซื้อ กว้านซื้อหมดไปแล้วเท่าไหร่ สองร้อยล้านหมดไปแล้วนะ แล้วจะมีเพิ่มกว่านั้นอีกครับเพื่อตั้งคาสิโนจีนยอมทุ่มทุนทุกอย่างเพื่อให้คนเข้าไปเล่นให้ได้ ผลประโยชน์ตรงนี้ชัดเจนอนุทินต้องแจ้งอนุทินต้องเคลียร์ให้กับประชาชนคนไทยรู้ว่าไอ้ตกลงแล้วจีนเนี่ยมากว้านซื้อที่ดินตรงนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ย ใครจะรับผิดชอบในผืนแผ่นดินไทย เงินสองร้อยล้านชัดเจนนะครับเจ๊ดาราออกมาชัดเจนวีระสมความคิดเอาเอกสารทุกอย่างออกมามีข้าราชการพัวพันเกี่ยวกับบ่อนเกี่ยวกับการซื้อที่ดินตรงนั้นเพื่อเอาไปทำบ่อน โดยจีนเทา ก็ไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมอ่ะทำไมอนุทินถึงมีมนุษยธรรมเหลือเกินเพราะต้องการให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นของกัมพูชาใช่ไหม ต้องการหัวกันใช่ไหมต้องการให้ของเถื่อนยังคงอยู่ต้องการให้การลักลอบของเถื่อนทั้งหลายที่มาจากกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อมันจะได้แดกได้ยัดหากันใช่ไหม ก็นี่ไงสันดานแบบนี้ไง นี่ไงรัฐบาลเขมรชัดเจนไงไหนไอ้สลิ่มไหนไอ้ส้มที่มึงด่าแพทองธารว่านายกเขมรนายกเขมรอันนี้แหละอนุทินเนี่ยแม่งนายกเขมรเลย และพรรคภูมิใจไทยแม่งเป็นพรรคเขมรเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย ไอ้สนธิลิ้มทองกุลบอกว่าพรรคนี้แม่งคือเป็นพรรคขายชาติอ่ะของแท้เลย กับพรรคภูมิใจไทยนี่ไง และไอ้คนที่สนับสนุนอย่างเต็มที่กับไอ้พรรคประชาชนไงแม่งสมคบกันไงแล้วเป็นยังไงอ่ะ คนไทยแม่งไม่มีจะแดกแต่กูไปเห็นใจกับชาวกัมพูชาทั้งทั้งที่เขาก็ไม่ใช่คนไทยเขาก็ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยบ้านเมืองเขาก็มีที่ดินเยอะแยะมากมายอ่ะมึงจะมาใช้อะไรกับประเทศไทยอ่ะตรงนี้มันเป็นแผ่นดินไทยมันเป็นผืนดินของไทยไทยก็มีสิทธิ์ที่จะครอบครองมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ ก็เป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าของบ้านน่ะจู่ๆคนมาบอกว่ากูจะอยู่ตรงนี้กูจะเอาตรงนี้ แล้วคุณบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยกันรอมชอมกันอย่างนั้นน่ะก็กรรมสิทธิ์กูไงบรรพบุรุษกูเสียเลือดเสียเนื้อมาเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินเพื่อที่จะให้มีแผ่นดินอยู่ให้ลูกให้หลานน่ะ แต่ไอ้นายกกบฏไอ้ไอ้นายกขายชาติแม่งเสือกจะไปยกให้เขาเสือกจะให้เขาอยู่ เสือกจะไม่ผลักดันเขาซะอย่างนั้นล่ะความเด็ดขาดอยู่ตรงไหนอ่ะ เรื่องนี้สำคัญที่สุดคืออะไรครับ มันจะต้องมานั่งคุยกันเหรอครับไม่จำเป็น เรื่องนี้เขามาลุกลานครับเขามาอยู่ในแผ่นดินไทยคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือผลักดันออกไปไม่มีการต้องเจรจาใดๆทั้งสิ้นกับกัมพูชาครับเพราะมันอยู่ในแผ่นดินไทย และมันมีอาณาเขตชัดเจนเราก็ผลักดันออกไปก็แค่นั้นเองครับคุณจะเจรจากับกัมพูชาทำไม คุณก็ต้องโยนไปเลยบอยกัมพูชา ฮุนมาเน็ต วุ้นเส้นต้องรับผิดชอบคุณไปเคลียร์คนของคุณคุณเอาคนของคุณออกไปจากแผ่นดินไทยไม่งั้นเราจะมีมาตรการเด็ดขาดนะ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณตะไม่อย่างนั้นก็ลบกันนะเอาไหมล่ะ ผมถึงบอกนี่ไง ว่าเพราะอะไรอ่ะทำไมมันเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ ผลประโยชน์บางตาไง ผลประโยชน์กูได้รับผลประโยชน์กูจึง ให้อยู่ตรงนั้นคงสถานะนั้นไว้เพราะเกรงใจใครครับเกรงใจวุ้นเส้น เกรงใจวุ้นเส้นกลัววุ้นเส้นจะเคืองกลัววุ้นเส้นจะไม่พอใจกลัวชาวกัมพูชาจะไม่พอใจแต่ประชาชนไม่มีจะแดกช่างหัวมันช่างหัวประชาชนมันแหมกูมีมนุษยธรรมกูเป็นคนดีกูมีเมตตาเหลือเกิน สุดท้ายเป็นยังไงแม่งหาแดกกับผลประโยชน์กันไง วันนี้กล้าออกมาพูดกันไหมล่ะกล้าออกมาผลักดันกันไหมล่ะก็ไม่กล้าไงลอมชอมลอมชอมเพื่ออะไรครับแม่งต้องไล่อย่างเดียวมึงคิดถึงเวลาทหารถูกยิงเสียชีวิตประชาชนถูกยิงเสียชีวิตอ่ะมันมีความปราณีต่อคนไทยไหมล่ะ มันเห็นใจคนไทยไหมล่ะครับจู่ๆแม่งก็ยิงมาแล้วมึงยังจะไปเห็นใจเขาอีกเหรออนุทินชาญวีรกูล